สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือว่านิ้วล็อกนะคะ ฟังทางนี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้พรอยู่ที่ตำบลละหารทรายนะคะอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะคะ ตอนนี้พรก็ออกมาเยี่ยมลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลของเรา แล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ไวมากๆนะคะ หายจากอาการปวดตามข้อแล้วก็หมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ วันนี้เราจะมาฟังลูกค้าที่ยินดีนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกค้าคือทานผลิตภัณฑ์ไปหลายตัว แล้วก็หมดไปเยอะมากๆนะคะ พอมาลองผลิตภัณฑ์ดีบูลของเราก็ทำให้จบการรักษานะคะ แล้วก็ลูกค้าก็ยินดีที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังนะคะ ตอนนี้เราไปดูตัวจริงเสียงจริงนะคะ ไปฟังตัวจริงเสียงจริงกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะค่ะอ่าคุณพ่อนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะ แต่ว่าคุณแม่เป็นคนสั่งผลิตภัณฑ์มาให้คุณพ่อทานนะคะอ่าคุณพ่อชื่ออะไรคะพ่อ
พ่อสุนทรนาบำรุง
พ่อสุนทรนามบำรุงอายุกี่ปีพ่อปีค่ะ
65 ปี
ค่ะ คุณแม่ชื่อว่า
สิงห์นาบำรุง
คุณแม่สิงห์นาบำรุงอ่าสามีภรรยากันนะคะ แล้วก็อ่าคุณแม่เจอผลิตภัณฑ์ดีบูลช่องทางไหนเนี่ย
ทาง YouTube
อ่าเปิดดู YouTube นะคะ เห็นที่ว่าเขารีวิวนะคะ อาการเหมือนกับที่คุณพ่อเป็นแม่ก็เลยลองสั่งผลิตภัณฑ์มาให้ทานนะคะ มีอาการปวดตรงไหนช่วยเล่าให้ลูกค้า
ที่แรกเป็นขาอ่อนกับปวด
อืม
น้ำบีแข้งมาหัวเขา
จ้า จ้า
ขึ้นมาสะโพก
สะโพก
ตัวนี้แหละที่เป็นวานี่แหละ
อ่า ที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรเพราะอุบัติเหตุหรือว่าอะไรนะ
บ่ฮู้คือกันเดะทีแรกเลาเป็นมาก่อนเดะ
โอ้โหกัน เห็นเมื่อก่อน
อ๋อ
เป็นก่อน
นิดๆเขาจะว่าเก็บนี่แหละรถก็เลยมาต่ำ
อ๋อ อ๋อ ก่อนหน้านั้นก็มีอาการอยู่แล้ว แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุด้วย
มีมีอยู่แล้ว
ครับ
มันก็เลยปวดหนักเลยทีนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ แล้วคุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวไหนหรือว่ารักษาอะไรมาบ้างไหมก่อนหน้านี้
ก็กินหลายอย่าง
ค่ะ
บ่ดีขึ้น
ทาน
ครับก็เลย
รักษาคุณหมอตามโรงพยาบาลก็รักษาแล้วนะคะเคยไปฉีดยาหรือว่าฝังเข็มอะไรแบบนี้ไหมคะ
ครับ ก็บ่บ่เคยเลยครับแต่ว่าซื้อยาสั่งยามากินเอา
อ๋อส่วนมากคุณแม่ก็สั่งในเฟซในโทรศัพท์มาให้แกทานมาลองหลายตัว
ได้สั่ง จ้า ลอง
ครับ
หมดไปเยอะนะคะ
หลายตัว
<laughs> มาเห็นผลิตภัณฑ์ดีบูลที่ว่าอาการลักษณะเดียวกันก็เลยอยากจะลองนะคะ
จ้า
ครับ
แม่สั่งตัวไหนมา เริ่มแรกเลย
แม่สั่งอันแคปซูลก่อน
จ้า
สิ
แคปซูลมันได้หลาย
แคปซูลมันได้หลายกว่ากันพะ
ท่าน
อ่า
นะก็เลยวางสิ
ค่ะ
ผู้เพิ่นผู้เพิ่นขายที่แรกนะ
ก็เลยแคปซูลก่อน
อ่าคุณแม่สั่งอ่าแคปซูลไม่ให้พ่อทานก็คือเริ่มเห็นผลตั้งแต่แคปซูลกล่องแรกนี้เลยไหมคะหรือว่ายังไง
กล่องแรก
กล่องแรก
ได้ได้กินประมาณยี่สิบเม็ด
ประมาณยี่สิบเม็ดเริ่มรู้สึกว่ามันเบา
เริ่มรู้สึกมันมันเบา
รู้สึกว่า
มันดีขึ้นแบบไหนพ่อ
ขานี่เบา
เบา
ครับเบา
ลงคันแทบไปลามง่วงสิเราก็บ่จมตั้งแต่ที่แรกหนูว่า
เออ เออ
บ่บ่งวงงอนหัวหรอกขาย
อย่างเดียวแล้วขาย
ตอนแรก
ขายออกขาย
ไปเลี้ยงวัวไม่ได้ขายวัวเลยใช่ไหมคะ
เออขายอย่างเดียวเลย
อ่า
ขายหัวขายหัว
มันมันหงุดหงิดเนาะมันไม่สบายตัว
มันหงุดหงิดเนาะหา
หงุดหงิดเพราะกระเตือนปวดเพราะกระเตือน
มันปวดตลอด เป็นยังไงบ้างตอนกลางคืนนอนหลับไหมพ่อ
ต้องกินยา
ตอนที่ปวดตอนที่ปวดอะนอนหลับไหม
นอนนอนบ่หลับเลยครับ
บ่ นอนบ่หลับบ่เมีย
เออมันปวดตลอดเวลาเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ
ปวดบัดนี้พี่แข้ง
อ่า
นอนนี่
แล้วนี่สิปั่นเลยนะปั่นเชงหลานเหยียบให้มันก็บ่ลงให้เด้
อ่า ขาตามขามันคือมันปวดมันร้าวมันตึงไปหมดเลยนะคะ
มันตึงไปหมดเลย
ตึงอยู่นี่ตึงไป
อ่า
ตึงมาเป็นเหยียบมัน
เบิดเลย
อ่า
สิเชงมองมองใต้หัวเข่านี่สิเป็นคือคือ
อ่า
ก๊อกแก๊ก
ปดน่ะ
ลูกนี่
อ่า
เป็นคือปดตีนเฮานั่นน่ะ
แก๊ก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 เลยอะ
อ๋อ
เสียงดัง
คือเฮาค้ำไปจั่งซี้
มันลั่นไปหมดเลยเนาะ
มันลั่นไปหมด
ค่ะ แล้วทานแล้วรู้สึกว่าเบาส่วนอื่นมันเป็นยังไงบ้างตอนตามสะโพกตามอะไรมันเบาเหมือนกันไหมมัน
ถอยลงเบิดเลยครับ
มันปวด
ถอยลงไปเบิดแล้วนี่
อ๋อค่ะ
ยังมีอยู่นี่นิดนนิดนิดนิด
นิดเดียวนะคะ
คือเดิม
ก็คือสรุปแล้วพ่อทานเห็นผลตั้งแต่แคปซูลกล่องแรก หลังจากนั้นว่ามันดีขึ้นแล้วก็ไปสั่งมาเพิ่มอีก
ไปสั่งมา
ครับสั่งมาเพิ่มอีก
นะคะ เป็นตัวไหนพ่อ
เป็นผง
เป็นผงนี่เป็นผงครับ
อ่าแล้วรอบรอบล่าสุดก็คือสั่งผงมาสามกล่องมาทานต่อเนื่องมาฟื้นฟูต่อเนื่องนะคะ
ครับ ครับ
แล้วแล้วครบตอนนี้ก็คือทานไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
มันสิเป็นสามเที่ยที่สั่ง
สองครั้งค่ะ
อะอะอันผงนี่สอง
ผง ตอนแรกทานแคปซูลหนึ่งกล่อง
จ้อย
แม่น
แล้วก็สั่งรอบที่สองก็คือเป็นผงสามกล่องนะคะ แล้วก็ไม่ได้สั่งอีกนะคะ ก็คือถือว่าการอาอาการดีขึ้นระดับกี่เปอร์เซ็นต์นะพอตอนนี้
โอ้ยพูดแล้วแปดสิบพูดแล้วขั้นร้อยก็ได้
อ่าถ้ามีอ่า
ท่านโบ
อืม
ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ก็คือก็คือพ่อก็ได้หยุดไปทานแล้วก็คือแกพึงพอใจแล้วแกสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติใช่ไหมพ่อ
ครับครับได้ปกติอยู่เดี๋ยวนี้
ไปไล่ไปนาไปอะไรได้ปกติ
ครับน้ำงัวน้ำหยังได้แล้วบ่ได้คิดยาก
อ๋อ ค่ะ ถือว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคากับที่พ่อจ่ายไปไหม
ครับ
มันแพงไปไหมที่พ่อ
ครับคุ้มอยู่ครับ
คุ้มอยู่
คุ้ม
คุ้มอยู่คุ้มอยู่
นะคะ ถามว่าแพงแพงแต่ถามว่ามันคุ้มไหมมันคุ้มมากใช่ไหมพ่อ
คุ้มครับคุ้ม
ตามให้พ่อกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติได้ขนาดนี้นะคะ
ครับ
ค่ะพ่อค่ะถ้ามีคะแนนสักร้อยคะแนนเนี่ยกะว่าจะให้ดีบุญกี่คะแนนถ้ามันร้อย
เอ้ยก็พูดแล้วเก้าสิบกว่าพูดแล้วเนาะเก้าสิบเป็นร้อยพูดแล้วเนาะ
อ๋อ มีร้อยก็ให้ร้อยใช่ไหมแม่
ครับมีร้อยไหนร้อยเพราะว่ามันเห็นผลเลยครับ